ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราหยิบไอเดีย เรียกว่าไอเดียสุดปังเลยก็ได้ จากตอนส่งท้ายซีซั่น3 ของสาระดี by tc ค่ะ ตอนที่ 100 พอดีเลย
ครับผมเป็นตอนส่งท้ายซีซั่นที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแนวคิดการสร้างรายได้เสริมในยุค 2025 ค่ะ โดยใช้สิ่งที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว คือไอเดียกับความรู้เฉพาะทางของเราเอง
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับ ยิ่งยุคนี้เนาะใครๆ ก็อยากหาช่องทางใหม่ๆ การเปลี่ยนความรู้ให้มันเป็นบริการที่จับต้องได้จริง ๆ นี่แหละ ประเด็นสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วไอเดียที่เราจะมาขยี้กันวันนี้จากข้อมูลที่ได้มานะคะ ก็คือเรื่องการให้บริการรับทำแผนธุรกิจเบื้องต้น เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่ หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจเลย
อ๋อ ครับครับ
เราจะมาดูกันว่าความรู้เรื่องแผนธุรกิจเนี่ยมันจะกลายเป็นเงินขึ้นมาได้ยังไง
น่าสนใจครับ มาลองดูกันครับ ว่าบริการแบบนี้มันหน้าตาโอกาสมันเป็นยังไงได้บ้าง
ค่ะ บริการหลักๆที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือการรับทำแผนธุรกิจแบบกระชับทับอะค่ะ อาจจะใช้เครื่องมืออย่าง Business Model Canvas เคยได้ยินไหมคะ
อ๋อ ครับครับ ตัว BMC ที่สรุปธุรกิจในหน้าเดียวใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะตัวนั้นเลย หรืออาจจะเป็นแผนสรุปที่แบบความยาวแค่หน้าสองหน้าพอ
อือฮึ
คือเหมาะมากสำหรับคนที่ยังไม่อยากลงรายละเอียดอะไรที่มันซับซ้อนมากๆในตอนแรก
จุดนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่า กลุ่มเป้าหมายค่อนข้างชัดเลยนะ คือคนเพิ่งเริ่มสร้างแบรนด์ อยากได้ทิศทางหรือว่าคนที่ต้องการขอสินเชื่อเบื้องต้นกับแบงก์อะไรแบบนี้
อืม ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่คนที่อยากจะเสนอไอเดียให้นักลงทุนรอบแรก แผนที่มันกระชับกระชับแบบนี้ มันช่วยให้สื่อสารภาพรวมธุรกิจได้เร็วขึ้นนะผมว่า แล้วก็ตรงจุดด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่านะคะบริการนี้มันไม่ได้มีแค่การเขียนแผนแล้วส่งไปนะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาเน้นทำเป็นแพคเกจเลยค่ะ
แพ็คเกจ
ใช่ คือรวมเอาการให้คำปรึกษาเข้าไปด้วย
อ๋อ ครับครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่มันสร้างความแตกต่าง คือไม่ใช่แค่ได้แผนไปเฉยๆ แต่ผู้ประกอบการต้องเข้าใจด้วยแล้วก็เอาไปใช้ต่อยอดได้จริงๆ เหมือนเราใช้ความรู้ที่เรามีไปช่วยจุดประกายให้คนอื่นเขาเริ่มธุรกิจได้อะค่ะ
ประเด็นเรื่องให้คำปรึกษาเสริมเนี่ยสำคัญมากเลยครับ มันช่วยยกระดับบริการให้ดีกว่าแค่การรับจ้างทำเอกสารเฉยๆนะ ถ้ามองในมุมของกลุ่มเป้าหมายเนี่ย อย่างคนเพิ่งเริ่มแบรนด์ ก็จะได้จัดระบบความคิดตัวเอง เห็นภาพรวมชัดขึ้น ไม่หลงทางง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนคนขอกู้แผนที่มันชัดเจนบวกกับความเข้าใจที่ได้จากการปรึกษาเนี่ย มันก็น่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้สถาบันการเงินได้นะ
เพิ่มโอกาสอนุมัติว่างั้นเถอะ
ครับ ประมาณนั้น ส่วนคนที่เสนอไอเดียให้นักลงทุน ก็จะนำเสนอจุดแข็ง โอกาสได้กระชับขึ้น น่าสนใจมากขึ้นไปอีก
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับที่เขาชอบพูดกันว่าหาเงินในอากาศจริง ๆ นะคะ
ฮ่าฮ่าครับครับ
คือเอาความรู้ความเชี่ยวชาญที่เราอาจจะมีอยู่แล้วเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นบริการที่สร้างรายได้ ไอเดียแบบนี้น่าจะโดนใจหลายคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำนักศึกษา หรือใครก็ตามที่กำลังมองหาช่องทางรายได้เสริม และแบบบังเอิญมีความรู้เฉพาะทางอะไรบางอย่างติดตัวอยู่
ใช่ครับ มันคือการสร้างคุณค่าจากสิ่งที่เรามีอยู่เดิม แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคนี้จริง ๆ ที่เขามองหาตัวช่วยในการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ หรืออาจจะต้องการทางลัดที่ประหยัดเวลา แล้วก็ลดความเสี่ยงในการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
เอาละค่ะ เราคุยกันมาพอสมควรแล้ว สรุปสั้นๆอีกทีนะคะ แนวคิดบริการที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การผสมผสานการทำแผนธุรกิจฉบับกระชับชับเข้ากับการให้คำปรึกษา เพื่อเป็นทางลัด แล้วก็เป็นตัวช่วยสำคัญให้กับผู้ประกอบการมือใหม่ ๆ เลย
ครับผมชัดเจนครับ ทีนี้คำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดต่อกันเล่น ๆ นะครับ ก็คือ นอกเหนือจากความรู้ด้านแผนธุรกิจแล้วเนี่ย ลองมองดูรอบ ๆ ตัวเราสิครับ มันจะมีทักษะหรือความรู้เฉพาะทางด้านอื่น ๆ อีกไหม ที่เราพอจะเอามาปรับใช้สร้างเป็นบริการให้คำปรึกษาในลักษณะคล้าย ๆ กันนี้ได้ เพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังเริ่มต้นในเส้นทางอื่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม
โอ้โห เป็นคำถามที่เปิดมุมมองมาก ๆ เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งไอเดียที่น่าสนใจที่เราหยิบมาคุยกัน จากตอนสุดท้ายของซีซั่น 3 รายการสาระดี by tc นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าโลกของการสร้างรายได้จากไอเดียและความรู้เนี่ยยังมีอะไรให้เราสำรวจกันอีกเยอะเลยค่ะ
จริงครับ
ก็รอติดตามการเจาะลึกครั้งต่อไปของเรานะคะ รับรองว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้น มีแง่มุมใหม่ๆ มาคุยกันอีกแน่นอนค่ะ